นะ เจริญธรรม ญาติโยมสาธุชน ทุกท่านทุกคนนะ โดยเฉพาะ ผู้ที่ทำบุญ เนื่องในวัน คล้ายวันเกิด ย้อนหลัง <laughs> ย้อนหลังเนี่ย ทำบุญนี่เพิ่นแปลว่าทำการชำระเด้ ทำบุญเนี่ยนะ ทำการชำระ ทำการ เอาออก แต่ว่าซุมื้อนี่ทำบุญคนก็มักคิดพ้อแต่ว่าการเอาวัตถุสิ่งของเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าว ไปถวายพระ แต่ว่าพ่อครูโพธิลักษณ์นี่เพิ่นสอน ตอนเพิ่นสอนแรกๆอาตมาก็ ฟังแล้วก็ควันออกหูบ่แม่นหูหัก บุญคือ การฆ่าว่าซั่น บุญบ่แม่นการสะสมว่าซั่นโอ้โห ฟังแล้วโอ้ บุญบ่แม่นการสะสมผู้ใดสะสมบุญอยู่นั่นบ่แม่นว่าซั่น มัน คือเป็นคำเว้าที่ คนเฮียนธรรมะมาตั้งแต่ไสกะสร้างเนี่ยมาได้ยินเนี่ย โอ้คือเว้าแนวนี้เลยนะ พอเฮาได้ยินตลอดว่าบุญสะสมบุญ นะ แต่เพิ่นบอกว่า แต่ว่าอาตมาเคยอ่านพอในพระไตรปิฎก <coughs> ผู้สิ้นบุญสิ้นบาป ผู้สิ้นบุญสิ้นบาปผู้สิ้นบุญผู้บ่มีบุญแล้ว ก็บ่มีบาป ภาษานี่ลึกซึ้งมากเลยนะ ผู้มีบาปอยู่ยังจำเป็นต้องมีบุญอยู่ บุญเพิ่นยังแปลว่าการชำระออกคือการชำระสิ่งที่เป็นบาปออกไป อธิบายให้ ให้บ่รู้สึกหูหักหลาย บุญคือการ ชำระสิ่งที่เป็นบาปออกไป เพราะนั้นผู้ใดตรวจสอบกับของมึงว่า มีบาปอีหยัง คันว่าองซี่ก็โอ้ยก็มีบาปเบิดละเนาะโยมนัดนั่นบ่ บาปมีเยอะแยะมากมายนั่นบ่ล่ะ แต่ว่าการเรียนธรรมะก็ต้องรู้ว่า มันมีระดับขั้น ถ้าเอาบาปแบบคนทั่วไปพื้นฐานมนุษย์เลยเนี่ย ที่ต้องเรียนรู้ก่อนอื่นเลยก็คือบาปหยาบๆเนี่ย ต้องเรียนรู้ต้องมีทิฏฐิทิฏฐิคือความเห็นเนี่ย ต้องมีความเห็นให้ชัดเจนว่าอ๋อนี่ เฮาเห็นว่าเป็นสิ่งบ่ดีเป็นบาปนะ เนี่ยจึงเห็นว่าการฆ่าสัตว์นี่เป็นบาปนะเนี่ย คันผู้ใดมีความเห็นจังซี่เนี่ย แปลว่าเป็นผู้มีสัมมาละ มีความเห็นว่าเฮ้ยการฆ่าสัตว์เป็นบาปการดื่มเหล้า การเล่นการพนันเนี่ย นี่คือการ เฮ็ดบาปการสะสมบาปเพราะนั้น ทำบุญก็คือมาชำระสิ่งเหล่านี้ออกไป ชำระได้แล้ว ก็เบิดบุญบุญบ่ต้องมาชำระสิ่งนี้บาปก็เบิดไปบุญก็เบิดไปประเด็นเหล่านี้เรื่องนี้ ก็มีขั้นตอนสูงไปอีกเพราะว่ากิเลสมี เอ่อพุทธเจ้า รวมเป็นภาษาวิชาการไว้ว่ามี วิติกมกิเลส ประยุทธานกิเลสแล้วก็อาสวะกิเลสสาม สามระดับ วิติกมกิเลสก็คือกิเลสหยาบๆนี่แหละ ยังเฮ็ดผิดศีลอยู่ ศีลห้านี่นะ ยังเฮ็ดผิดศีลห้าอยู่ บางข้อก็ผิดเข้มข้นเลยบางข้อผิดตลอดหรือ บางข้อบางคนเนี่ยบ่ผิด อ่าข้อใดที่เฮาบ่ค่อยผิด ก็ถือว่ากิเลสเฮาบ่แรงเรื่องนั้น นะระดับศีลห้านะแต่ข้อใดที่ผิดมากผิดบ่อย เอ่อจังข้อ ชีวิตเนี่ยจำเป็นจังคนทั่วไปเนี่ย คันบ่คิดสิละเว้นงดเว้นเลยก็ฆ่าสัตว์กินอยู่จังซี่ ฆ่าสัตว์กินคันเป็นชาวพุทธก็ฮู้ว่ามันบาป แต่คันบางพวกก็บอกว่าฆ่าสัตว์แล้ว ก็บ่เป็นหยัง อันนี้บ่ได้พาดพิงศาสนาอื่นนะแต่เห็นเคยเห็นป้าย เอ่อฆ่าสัตว์แล้ว นะ แม้อาตมาเว้าไปก็สิพาดพิงศาสนาอื่นบ่บ่เว้าดีกว่าแต่ผู้ใดเคยเห็นป้าย นะเนี่ยผู้นี้สิมาชำระบาปไถ่บาปให้ ของพุทธบ่มี พุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้ที่เลิศยอดที่สุดแต่พุทธเจ้าบ่เคยเว้าแม้แต่ คำเดียวเลยว่าเราจะไถ่บาปให้ท่าน โอ้โหพระพุทธเจ้านี่สุดยอด พุทธเจ้ามีแต่บอกว่าบาปผู้ใดเฮ็ด ผู้นั้นก็ต้องเลิกเอง โอ้โหพระพุทธเจ้านะ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ต้องเลิกเอง ผู้ใดเลิก บาปนั้นได้ ก็ตนเองก็ได้เอง นี่ศาสนาพุทธเฮาสุดยอดมาก แต่ผู้ใดบ่เลิกก็คงเป็นบาปต่อไปในเรื่องนั้นๆนะคันเป็นปุถุชนคนหนาเลย ที่บ่ เข้าใจชีวิตเข้าใจอิหยังเลย ตั้งแต่ได้เกิดได้ร่างเป็นคนจนเมื่อตายจากโลกนี้ไป กับบาปสมบูรณ์แบบ ก็แปลว่า มีกุศลมีบุญ ได้เกิดมาได้ร่างเป็นคน แต่ว่า บ่ได้ทำการ เพิ่มหน่วยจิตภาษาสมัยใหม่เนาะ บ่ได้เพิ่มการเพิ่มกุศลเพิ่มหน่วยจิต เพิ่มเหตุเพิ่มปัจจัยที่ดีให้กับของเนี่ย ได้บุญได้กุศลมีกุศล มีทำมีการทำการชำระ เพื่อเป็นสิ่ง เพิ่มเติมให้ว่าเออ ตายจากร่างนี้แล้ว นะ ก็ บ่ตกนรก แต่ว่าคันบ่เฮ็ดกุศลหยังเลยเฮ็ดไปตามโลกโลกชีวิต เป็นอยู่นี่ซุมื้อมอมเมากันก็ดอก แม้แต่ เรื่องศาสนาก็เว้ากันแต่ว่าภาษาศาสนาแต่ว่าพอเข้าสู่ภาคปฏิบัติภาคลดละจริงแค่ศีลห้านี่ ยังบ่มีเลย มีแต่พิธีกรรมซื่อๆนะแล้ว ของเฮาเนี่ยเฮาก็มาเน้นแค่ว่าศีลห้า ซึ่งเป็นกิเลสเบื้องต้นเนี่ย วิติกรรมกิเลสเนี่ย นะ ก็มาเฮียนหูกันเพราะนั้นคนที่ได้ร่าง อันประเสริฐ <coughs> ในวันคล้ายวันเกิด คนที่ได้ร่างอันประเสริฐที่สุด ของศาสนาพุทธ ของพระพุทธเจ้าหรือของศาสนาใดก็สร้างแม้แต่วิทยาศาสตร์ในโลกใบนี้เขาก็บอกว่าร่างคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพมากที่สุด ในในการได้อัตภาพมาเกิดเป็นสัตว์ คนนี่ก็เอิ้นว่าสัตว์มนุษย์ นะส่วนสัตว์เดรัจฉานกัน <coughs> พวกสุนัขหมูหมากาไก่ อันนี้สิทธิในชีวิตกับของนี่น้อยมาก นะน้อยมากเลยทีเดียวแหละ นะแต่ว่า ขันมันมีกุศลมาก มันได้เกิดเป็นหมาก็จริงอยู่ แต่ว่ามีคนดูแลดีเมื่อวานนะมาสิหายหมายายไพ่ยายไพ่ยังสิหายอาตมาเลย <laughs> บอกอยู่นี่เราบอกได้ว่าสิหายดอกบ้าเบาปาดพริกแล้วซื่อๆ บอกอย่าไปว่ามันเด้มันเฒ่าแล้วว่าซั่น <laughs> หมายายไพ่ขึ้นสถานีวิทยุขึ้นมานอนอยู่ มองขั้นใดทางขึ้น อาตมาก็ บ่อยากให้มันขึ้นมานะอยากให้มันอยู่ พื้นหมด มันอยากขึ้นมาได้เพราะเจ้าของขึ้นไปหัน อาตมาก็ให้มันนะ ไม่ได้ให้แห้งเนี่ยบอกไปไปลงไปว่า ยายไพ่ก็บอกอย่าไปให้มันได้มันเฒ่าแล้วสัน <laughs> เห็นบ่แสดงว่าหมาตัวนี้มีกุศลบ่ธรรมดานะ นะท่านสิมองอย่างนึงเด้อหมาตัวนี้มีกุศลบ่ธรรมดาเด้อ บ่ฮู้มันเฮ็ดกุศลหยังมาล่ะ แต่อ่านในชานุโสนิสูตรนี่ก็น่าคิดเด้ มันบอกว่าคนบางคนเนี่ย เวลาทำบุญให้ทานเนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างมากมาย นี่ฟังให้ดีเลยนะนิชานุโสนิสูตรเนี่ยอาตมาไปอ่านไปค้นไว้แล้ว เดี๋ยวมื้อใดเสียวอ่าน อัดใน YouTube อยู่ อ่านแล้วเห็นชัดมาก ในชานุโสนิสูตรว่าคนบางคนเนี่ย ทำบุญอย่างมากมายนะ แต่ เข้าใจผิดนะนะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่แหละ ในงานบุญนะนะ เวลาจะไปทำบุญทำทานนี่ละทำบุญก็ไปทำทานเนี่ยไปวัดไปว่าไปใส่กระซัง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างมากมาย ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นม้าพระราชาช้างพระราชา นะเป็นม้าคนรวยอันนี้อาตมาแถมบ่มีในพระไตรปิฎก เป็นหมาคนรวยนี่หมาคนรวยนี่บ่ธรรมดาเด้เฮานั่งอยู่นี่ เผลอๆแม่ยายท้องบ่ได้ดูรับการดูแลดีปานหมาคนรวยนะสิบอกให้ นะ แต่จังได้ก็สร้างอย่าไปอิจฉามัน <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นแค่หมา นะมันมันบ่ได้อีหยังมันบ่ได้รู้ธรรมะอีหยังหรอก เนี่ยแห่งฟังพ่อครูโพธิรักษ์สอนนี่แห่งเป็นตาหนาว บอกว่าหมาเนี่ย สัตว์เนี่ย คันเลี้ยงมันดีหลายจนมันลืมสัญชาตญาณของสัตว์สัญชาตญาณของสัตว์ก็คือ สืบพันธุ์ อย่างนะ กินนอนสืบพันธุ์ย่านตาย สัญชาตญาณของสัตว์ จนมันบ่ได้ดิ้นรน ขวัดเชียหากินคือไก่ป่านี่ไก่ป่ามันขวัดเชียหากินมันได้ใส่สัญชาตญาณนะ ยามฝนตกมันก็ได้ตากฝน นะอาตมาบ่เห็นไก่ป่าตัวใดฝนตกพาลูกย่างเข้าห่มเลยนะพาลูกเขาไปซ่อนใต้กุฏิบ่มีเลยฝนตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมานี่มันเอิ้นลูกมามันก็ตุ้มลูกแล้วก็ตากฝนอยู่หั่นล่ะ ลูกมันก็เข้าซ่อนปีกโอ้นี่มันสัญชาตญาณเนาะมันมัน มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่า ที่มันมันอยู่สั่น แล้วพอฟังพ่อครูเทศน์มาบอกว่า คันเฮาปล่อยให้สัตว์มันได้ใช้วิบากบ้างบ่ให้มันสำบายจนเกินไปเนี่ย สัตว์ตัวนั้นน่ะมันมันสิได้ใช้วิบาก มันสิได้เบิดไว เขาว่าสั่นมันสิบ่เบิดไว นะโอ้ฟังแล้ว ลึกซึ้งมากนะคันว่าไปก็ได้ให้สัตว์มันได้ใช้วิบากบ้าง บัดที่นี่อันนั้นคือสัตว์เดรัจฉานเนาะแต่ว่าพอไปฟังในพระสูตรชานุโสนิสูตรเนี่ย คนทำบุญอย่างมากมายแต่ไปเกิดเป็นช้างพระราชาม้าพระราชา พุทธเจ้าให้เหตุผลว่าเพราะ เขาทำบุญเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างมากมาย แต่ว่าที่เขาได้ไปเกิดเป็นช้างพระราชาม้าพระราชาพุทธเจ้าให้เหตุผลว่า บ่เป็นการให้เหตุผลหรอกเพิ่นก็ ธรรมะเพิ่นละ เพราะว่า เขาน่ะ ได้ ในส่วนที่เป็นบุญน่ะนะ ในส่วนที่เป็นบาปที่เฮ็ดให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นเลยนะแต่ในส่วนที่ ต่อให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นสัตว์เดรัจฉานของคนรวยเป็นหมาคนรวยเป็นช้างเป็นม้า โอ้ช้างสมัยโบราณเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ คู่บ้านคู่เมืองอะไรสร้างพระราชามาพระราชาเด้ ได้ออกรบกับพระราชากู้บ้านกู้เมืองหมดเด้ธรรมดาเด้ พุทธเจ้าก็ให้บอกว่าเพราะ เขาฆ่าสัตว์อยู่ในงานบุญเขาแต่ว่าในส่วนที่ไม่เป็นบาป เห็นบ่มี ในพระไตรปิฎกบอกว่าแต่เขาก็ให้ข้าวน้ำยานพาหนะเครื่องลูบไล้ของหอม ของกินของใส่กันคำสมัยสมัยสมัยนี่คือตรงที่มันเป็นบาปคือไปฆ่าสัตว์ แต่ตรงที่มันเป็นบุญล่ะ มีมากมายกายกองแบบกองบุญกองบุญกฐินกองบักใหญ่หนึ่ง บ่มีบาปกรรมยังเลย กองบุญกฐินนะ แห่งเสมอเนี่ยไปบอกว่า เงินค้ำกำแก้วก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับการมาใส่ใจบริหารจัดการ บางคนนี่โอ้หลายแสน ทำนี่นี่ส่วนนี้นะ ทำให้ ตายไปแล้วต่อให้ไปเกิดเป็นช้างเป็นม้าพระราชาก็ยังมีส่วนของกุศลที่เป็นสิ่งดีงามเนี่ย เหตุให้ได้ไปเกิดเป็นช้างเป็นม้าพระราชาที่ มีคนดูแลอย่างดี เห็นบ่ คือคือพออ่านสู่นี่มันแห่งชัดว่า ทำความดีเนี่ยบ่ว่าเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายนี่ส่งผลทั้งนั้น ในยะเดียวกันไอ้โตที่เป็นโตบาปโตผิดศีล มันกลับไปเป็นโตลบออกไป แล้ววันในพระสูตรนี้สุดท้ายพระสูตรนี้สรุปว่าถ้าผู้ใดทำบุญแล้วมีศีลห้าบริสุทธิ์ไม่ฆ่าสัตว์ เสียหายท่านมากมายกายกองสำเร็จกสร้าง ไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดเป็นมนุษย์สองอันสุดท้าย อ่านพระสูตรนี้แล้วอาตมาก็ยังเงิดว่าเอ๊ะคนเรียนธรรมะซุมื้อนี่ คือบ่เฮ็ดเอาให้มันถือ หรือบ่มีคนสอน แต่ว่าบ่มีคนสอนอาตมาก็เชื่อว่าแม่นนะ เพราะอาจจะบ่กล้าเว้าตรงไปตรงมามากเนื่องจากว่ามันกระทบต่อ สิ่งที่จะได้ บางครั้งก็ได้นะแต่ว่าถ้าเอาพุทธเจ้าสอนเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่า ถ้าผู้ใด เฮ็ดบุญเรามีศีลห้าบริสุทธิ์ โอ้โหชีวิตนี่นะ นะไปเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์นะสิเกิดเป็นมนุษย์ มีเพื่อนเป็นเทวดาหมายถึงว่า เขาก็เกิดเป็นเทวดาโดยภาษาธรรมะเอ้าเกิดเป็นคนรวย เกิดเป็นผู้มี ลาภมียศ นะนี่สมมุติเทวดาเป็นบ่เกิดเป็นคนรวยเกิดเป็นข้าราชการขั้นสูงมีคุณงามความดีมีลาภมียศมีเฮ้ยเป็นข้าราชการประเทศไทยแห่งได้เปรียบก็เดียว ได้เปรียบสารพัดทุกเรื่องเลยนะนี่เว้าขออภัยข้าราชการ นะทุกอย่าง ข้าราชการประเทศไทยนี่ได้เปรียบ เกษียณแล้วเนี่ย ว่าไปนะ บางคนนี่ก่อนเกษียณเงินเดือน เก้าหมื่นแสนหนึ่งเกษียณไปแล้วยังได้บำนาญเจ็ดแปดหมื่นน่ะ บ่ต้องเฮ็ดเวียกแต่ได้ฟรีๆเจ็ดแปดหมื่น ได้เปรียบซ้ำใดเอาถามอีหลี แต่ว่าได้เปรียบอย่างนี้บาปได้สิบอกให้เขาบอกโดยภาษาธรรมะนะ เจ้าบ่ได้เห็นงานอย่างเลยเจ้ารับ ฟรีๆเลยเจ็ดแปดหมื่นน่ะ นะ แหงได้แล้วเอาไปตีกอล์ฟเอาบ่ได้เอาไปสร้างบุญบ่ได้ไปทำบุญจักบาทเลยนี่โอ้ย หนาวมากเลยอ่ะสิติดลบซ้ำใดล่ะชีวิต อ่ะจริงๆนะ บ่แม่นเว้าอันนี้นะน่ากลัวมากคันว่าไปนะแต่ว่าเอามาเฮ็ดงานสร้างสรรค์เสียสละ อันนี้มันก็บ่ได้เสียหายหยังดอกถ้าผู้ที่รู้จักคิดผู้ที่คิดน่ะนะ บ่แม่นเอาไปนี่อย่างเดียวนะ เอา <coughs> ว่าสิบ่ยาว เพราะสั้น ได้เกิดเป็นมนุษย์ นะโยม นั่งอยู่นี่ที่มาทำบุญวันคล้ายวันเกิด นะ ชีวิตที่ ดีวิเศษที่สุด โดยหลัก ของพุทธพระพุทธเจ้าก็สอนว่า ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาได้ฟังธรรม ต้องย้ำว่าได้ฟังธรรมที่ถูกต้องนะ เพราะถ้าฟังธรรมไม่ถูกมันก็ไปปฏิบัติบ่ถูกหรือ บ่ได้ฮู้ว่าอีหยังผิดอีหยังถูกก็ซุมื้อนี่ฟังธรรมกัน ผู้ใดบ่ฟังธรรมฟังธรรมทั้งนั้น แต่ว่าฟังแล้วนี่รู้สิ่งที่เป็นสัจจะจริงๆได้ละได้เว้นได้เข้าใจจริงจังบ่ นี่คือเรื่องที่ต้องตั้งคำถาม นะได้ฟังธรรมนี่แปลว่าก็ได้ฟังคำสอนพระเจ้าจริงๆว่าอันนี้บ่ดีอันนี้ดี เจ้าสิเฮ็ดสิฝึกสิละสิละเจ้าก็ฝึกก็เฮ็ดด้วยตนเอง นะบ่ต้องรอให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮ็ดตอนนี้ เนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เพราะพุทธศาสนาได้ฟังธรรมฟังธรรมแล้วนะนำธรรมะไปฝึกฝนปฏิบัติเอาฟังแล้ว บ่ต้องยังหลายว่าศีลห้านี่ดีที่สุดนะสีเลนะสุขติงยันติ เกิดมาเป็นมนุษย์นี่แค่ให้มีศีลห้าเท่านั้นแหละ เป็นหลักประกันชีวิตที่สูงส่งที่สุดซึ่งพุทธเจ้าตรัสไว้ ชัดเจนมาก อยากเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติต่อไปเนี่ย ต้องมีศีลห้า บ่บ่ต้องมีอย่างอื่นเลยโยมนัด ขอให้มีศีลห้า ต่อให้โยมนัดบ่มีเงินจักบาท นะ อยู่ฟังพงโอ้ยคืออึดเงินแท้เนาะ บ่ได้ทำงานอีหยัง บ่มีเงินเลย บ่มีเงินบ่แม่นสิ่งที่บ่งบอกว่าสิบ่ได้เกิดเป็นมนุษย์ <laughs> เอาจริงๆมีเงินต่างหากแล้วบางเที่ยเนี่ยมันสิเป็นสิ่งบ่งบอกว่าสิได้ สิบ่ได้เป็นมนุษย์เพราะมีเงินแล้วก็ไปซื้อมาเสพ ไปจ้างเขาฆ่าสัตว์มาให้เจ้าของกินทั้งทางตรงทางอ้อม อยากกินเหล้าก็ไปซื้อเหล้ามากิน มีเงินเด้มีเงินบางเทียนี่ ใส่เงินมาบำเรอกิเลสอย่างอ้วนพี่มีผญาอย่าง นี่มีคุณแม่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เพิ่น มีลูก เอ่อผู้ที่ดูแล ก็อยากให้ลูกได้กินดีกินไปกินมาอ้วนร้อยกว่ากิโล บาดนี้ผู้เป็นแม่ ผู้เป็นแม่เป็นนักปฏิบัติธรรมก็ฮู้ว่าบ่แม่น แต่ว่าผู้ที่อยากให้อ้วนก็มีทัศนคติแค่ว่าก็มีเงินเขาอยากกินอะไรก็ให้เขากิน เขากินแล้วเขาอ้วนแต่รับผิดชอบอย่างบัดนี้ <laughs> แล้วอ้วนแล้วอีหยังตามมาอีกมากมาย ฮะ นี่นี่คือ ในทัศนคติของคนมีเงินที่ไม่มีปัญญาก็แค่ว่ามีเงินแล้วก็ไปซื้อมา กินสุขดื่มเสพ สร้างบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ อยู่อย่างมีความสุขอยากกินหยังก็ซื้อมากิน ที่นี่สิอ้วนสิเป็นอีหยังสิเกี่ยวข้องสิเป็นบาปเป็นกรรมอีหยังกับสิ่งที่เจ้าของดูดมาเอามานั่นบ่คิดบ่ต้องคิด ชีวิตคิดอยู่แค่นี้ นี่คือชีวิตของคนที่บ่ได้ เอาความคิดทางศาสนาเข้าไปจับการดำรงชีวิตเลย แต่ถ้าเราเอาความคิดทางศาสนาเข้าไปจับการดำรงชีวิตแล้วเขาก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยคิดแนวนี้มิจฉาทิฏฐินะเป็นคนมีความเห็นผิดนะ อ่าคิดชีวิตเฮาบ่ได้คิดแค่ชาตินี้ชาติเดียวผู้ใดคิดชีวิตแค่ชาตินี้ชาติเดียวน่ะจบ บ่แม่นหลักของพุทธ แต่ถ้าคิดชีวิตนี่เผื่อหลายๆชาติ แล้วก็เฮาเฮ็ดหยังที่เป็นคุณงามความดีบ่ได้มากแต่เฮาก็มีความเพียรความพยายามอยู่นะ สิ่งที่มันเป็นสิ่งหนักหนาสำหรับชีวิตเฮาก็ฮู้อยู่ เอาละอันนี้มันหนักหลายก็คือพ่อครูเพิ่นสอนเอาหนักหลายก็เอาไว้ก่อน เฮ็ดไอ้โตที่มันบ่หนักก่อนเฮ็ดจนมันสะสมเป็นความมั่นคงแข็งแรงขึ้น ไอ้โตใดที่บ่ทันดีเดี๋ยวก็คอยเฮ็ดเสริมขึ้น มันก็เป็นหนุนเสริมกันเอง แต่ว่า พื้นฐานยังบ่มีเลยศีลห้ายังบ่มีเลยนี่อาตมาเห็นบางคนเรียนธรรมะ นั่งคิดเอาอย่างเดียว นะศีลห้าก็บ่ต้องคิดอีหยังคิดเรื่องศีลห้าเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ยาก ต้องมาอีหยังหนักหนาไปนั่งคิดเอาเลย บ่แม่นศาสนาพุทธไปนั่งคิดเอาซื่อๆบ่แม่น ต้องลงมือฝึกฝนอีหลีว่าซั่นเพิ่นสิตัดเรื่องความเพียรไว้หยัง มันต้องมีความเพียรความพยายามถ้าอยากเป็นมนุษย์ที่เจริญที่ดีเพราะนั้นก็อนุโมทนา กับเจ้าภาพ ที่มาเป็นเจ้าภาพถวายอาหารเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ก็ขอให้ตั้งใจ เป็นคนดีมีศีลห้า ได้ทำงานเสียสละซอยเหลือเกื้อกูลสังคม นะนี่คือคุณค่าของความเป็นคน คนที่มีค่าที่สุดคือที่เป็น คือเป็นคนที่ให้ได้เสียสละได้ตามฐานะของตนเอง บ่แม่นเสียสละเฮ็ดให้กับของทุกข์ยากลำบากเดือดร้อน แต่ว่าก็ยังมีการให้การเสียสละบ่มีเงินมีคำเสียสละก็เสียสละสติปัญญาหยาดเหงื่อแรงกายเอากายไปซอยสร้างสรรค์เสียสละ นี่คือ บุญสดๆพ่อครูโพธิรักษ์เพิ่นว่าบุญสดๆที่สุด คือบุญเสียสละหยาดเหงื่อแรงกายเฮ็ดคุณงามความดี คันเฮ็ดหยังบ่ได้มากมายก็ดูแลกับของดีๆอย่าให้เป็นภาระสังคม ให้เป็นคน เป็นที่เพิงพาอาศัยของครอบครัวได้ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเฮ็ดด้วยตนเอง เอิ้นว่าเป็นคนมีคุณค่า ก็ขอ ให้เจริญในคุณงามความดียิ่งๆขึ้นนะ เอวัง